อ่าหลังจากเสร็จภารกิจเพื่อนก็เคลียร์ไม้ที่เรางัดเนี่ยเอาไปเก็บเป็นที่เป็นทาง เออ ที่เหลือก็รถ ดันดินมาถมดินเลย นะ
มากันโอ้โหดีใจ
เออ เฮ้ยกว่าสิเอาออกได้พี่น้องเอ้ย เหงื่อตก ปานอาบน้ำเหงื่อออก เออ เบิดคักบัดนี้สะอาดสะอาดเลย โล่งจากป่ามองนี่กลายเป็นเดินเลยพี่น้องเอ้ย เออ
Mà đọ tầm hi hi mà đọ tao ui nhụ sao từ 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 nghẹt đây này này
อ่า
từ nghẹt là nhụ này nhụ khen nhụ bật phục phịch được này
อะไรนะ
như sát สามารถ
อะไรนะ ศีรษะมากนะ มาเลยนะหินโล่งงัดจอยเด้อ
เรียบร้อย
ปีนตัวไหนเด้อ บาเปลอได้เนี่ยเปลอลุ่มตัวไหนเด้อ
อ่าเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย
Thằng tôi kính khen của bạn đang khen của
โอ้ยชีวิตเราอัน อะไรกัน
cái cái mà.
เล่นเอาเสนื่อยเลย จบภารกิจ รอดินมาอย่างเดียวบัดนี้ ระหว่างรอเดี๋ยวมืออื่นพาขนหิน เออ ถ้าเอาหินเอาเอาหินเอาทรายมากองไว้ก่อน เดี๋ยวบัดที่นี่ก็เทพื้นกับซอยกัน
อนละกีดอปกติกะแลกีก็ออนเลยอันเชิญอากีลิดไว้
เออ
โด
ถ้าจะให้ดีเนี่ยมืออื่นนี่ทำพิธีย้ายก่อนก็ได้นี่ ย้ายไว้ก่อนล่วงหน้า ย้ายธรณี
ทำให้ตัวกระเตงวะ
เออย้ายก่อนก็ได้ย้ายตอนไหนก็ได้ได้หมด เพราะเราจะทำอยู่แล้วให้เพิ่นออกไป พุ่นให้เพิ่นย้ายออกไปพุ่นก่อนก็ได้
ตะปันเดียนีสาร ตะมาปันก็ออนไลน์เพโตออนอะไร
ย้ายธรณี
เปิด เมื่อกี้นายเงี้ยธรณีออนเขา เออตีกันเนาะไว้ล่ะ
เออ
มาปั้นกาจ้างอะไรเพียเปิดแล้วเพียล่อพี่ตาโอนด้า
โอ้ไม้ไผ่ก้อนหนึ่งเอาออกได้
ไอ้ที่อะไรนะจ้างอะไรเพียล่อเพียเปิดกี่เงี้ยธรณีโอนอะไรนะ
นี่เราเกินคนแล้วพี่น้องเอ้ย สามารถเอากอไผ่ออกได้สองกอ
ฮะ
ภายในเวลาหนึ่งวัน
เออ
เออ
เอามือมาดังเท่าแล้ว
โอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนัยโพธินะ สำเร็จเรียบร้อย โล่งโจ้งเลยมองนี่จากป่า มันก็เป็นตะยูได้บัดนี้ขัดถมดินถมหยังก็มีดินไม้มีหยังก็โอเคได้บัดนี้ได้ งามสะอาดบัดนี้ เออ
ที่ เจ๊จะตูล
บอก
นี่
เอออันนี้ก็เป็นผู้ชม
ป่องไปโตย
โอ้
มันป่องอยู่
อ่ะฝากไว้ที่ทุกท่านดีครับผม